เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องใช้นี่ด้วยเหรอ
นี่แหละที่มาของคำว่าบัวรดน้ำไม่เดี่ยวแล้วไม่เดี่ยว
เดี๋ยว เฮ้ย พ่อยิ้มมันตัดบัวของพ่อแล้ว
ไอ้สอง
พ่อ เห็นยิ้มไหมอะมันจะถ่ายคลิปไหมเนี่ยยิ้มอะ
ไม่รู้อ่ะก็เมื่อกี้เห็นมันมาเดินมาแป๊บนึงแล้วมันก็ไปไหนอ่ะ
มันไปไหนของมันน่ะหนูเห็นพ่อเปล่า
กี้พ่อเองเดินมาแล้วไปไหน
พ่อ
ข้างหลังบ้าน
พ่อไปไหนอะลูกเอ้าหนูก็ไม่เห็นพ่อหรอ โอ้ ได้เวลาแล้วเนี่ยมันไปไหนของมันวะ
ฝนแม่งก็ไม่ตกดูดิ ต้นไม้ก็แห้งหมดแล้ว
เฮ้ย
เอ้า
ทำอะไรเนี่ย อยู่ตั้งนาน
ลงไปทำไมเขาหาตัวตั้งนาน
มึงลงมาทำอะไร สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนเราเข้าสู่บัวโยชิ ครับตอน
ต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอถามจริง
เออแล้วลงไปทำเหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยมาถาม
ลูกกูดิ นี่ครับทุกคน ทุกคนเคยเห็นไหมทุกคนอาบน้ำทุกบ้านอาบน้ำเป็นปกติใช่ไหมอ่ะปกติใช่ไหมแต่กูเหมือนไม่ปกติใช่ไหม
ปกติลงไปทำไมในอ่าง
วันนี้ไงเกี่ยวกับคลิปวันนี้เลยทุกคนรู้จักคำว่าฝักบัวป่ะหรือบัวอาบน้ำหรือบัวรดน้ำรู้จักใช่ไหม
ก็ในห้องน้ำไง ฝักบัวก็อยู่ในห้องน้ำ
เออ
มันจะไหล
ถูกต้องแต่รู้จักที่มาของมันไหม ว่าทำไมมันถึงมีชื่อนี้อดีตใช้จากอะไรสมัยก่อนทำไมถึงได้ชื่อว่าบัวรดน้ำเกิดขึ้น
ถามพ่อดิพ่อเกิดก่อน
พ่อรู้ไหม กูจะไม่รู้เหรอ
กูมันเด็กกระโปโลรู้เหี้ยอะไร
รู้ไหม รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมวันนี้จะรดน้ำพอดีเลยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวจัดให้เลยรดน้ำไปก่อนไปทุกคนเราไปเตรียมบัวรดน้ำกันดีกว่า ที่มาของมันอยู่ตรงนี้ตามมา
เฮ้ยทำอะไร
กูจะป่วยไหมเนี่ย น้ำเข้าหู
ทำอะไร
บัวรดน้ำไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องใช้นี่ด้วยเหรอ
นี่แหละที่มาของคำว่าบัวรดน้ำไม่เดี่ยวแล้วไม่เดี่ยว
เดี๋ยว เฮ้ย พ่อยิ้มมันตัดบัวของพ่อแล้ว
ไอ้สอง
ตัดไปทำไมอ้าวนี่ไงเป็นคลิปของวันนี้ที่มาของคำว่าบัวรดน้ำวันนี้พ่อไม่เคยเห็นนะเด็
จะมาบัวรดน้ำได้ไง
ตัดของพ่อแล้วอ่ะ
มาทุกคน
มึงบ้าไปแล้วมั้งไอ้เยี่ยมฮะ
วันนี้ครับขอนำเสนอเลยบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่คนโบราณถ้าไม่ใช่คนแก่จริงๆหรือไม่ใช่คนที่เกิดมาจากอดีตจริงๆนี่ไม่มี
เหี้ยของ
ทำไมอ่ะ
ความรู้ด้านบัวรดน้ำอย่างแน่นอน
จริงเหรอ
พี่ยิ้มนี่เรียนเรียนด้านประวัติศาสตร์ไทยมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวเชียว
จริงเหรอ เชื่อได้อ่ะ
เออไม่งั้นจะรู้จักคำว่าที่มาของบัวรดน้ำได้อย่างไรเริ่มเลย
บัวรดน้ำอันนี้คือใบบัว
ใบบัวธรรมดา
แล้วมันจะรดน้ำได้ไง
ถ้าปกติแล้วเนี่ยนี่ไง นี่ไง
เออนี่นี่นี่
นี่ไง
น้ำ
อันนี้เขาเรียกรดน้ำบัว
รดน้ำบัวอ๋อใช่ปะ
เออ รดน้ำบัว
อย่างจางเลย ไอ้ไอ้ยิ้มแล้วแล้วทำไมมันถึงไม่เปียกวะ
เออทำไมมันถึงไม่เปรี้ยวมันมีเคลือบที่ผิวอะ
เออ เออดีเว้ย
อ๋อมันมีสารแลคโตบาซิลัสซึ่งเคลือบอยู่บนใบบัวทั้งหมด
ไอ้ยิ้มจบอะไรวะ
วิทยาศาสตร์บัณฑิตคณะอุตสาหกรรมศาสตร์
โอ้ย
การจัดการเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
อันนี้มึงเอาไปหมดเลยอะทุกวิชาเลยฮะ โอ้ยมึงนี่แม่งโคตรเลย
อ่ะเขาเรียกว่าเรียนครอบคลุม
อาจารย์ที่ไหนวะ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนอัน
ทำยังไงไหนไหน
อันดับแรกบัวเนี่ยภายในเนี่ยมันจะมีหลอดมันจะเป็นท่อเห็นไหม
อ๋อเอ้ยมันมีสี่รู
มันจะเป็นท่ออ่า
เฮ้ยเพิ่งรู้
สี่ห้องหัวใจ ห้องนี้ฉันมอบให้เธอ
พ่อถาม
ไอ้เหี้ยนี่มันไปหมดแล้ว แม่งไม่เหลือแล้ว
เฮ้ย
เออ
มันมีรูอ่ะ
เออ
แล้วทำไงอ่ะ
เราจะเอาน้ำกรอกตรงนี้ปั๊บแล้ว
เฮ้ย
น้ำเนี่ยมันจะออก
มันจะออกออกได้ไงอ่ะ
มันจะออกตามคีบตรงนี้เลย
จริงเหรอ
เป็นฝักบัว
มันออกได้จริงเหรอ
เชื่อหรือเปล่า
ไม่เชื่อ
เชื่อกดหนึ่ง
ไม่เชื่อ
กดสอง
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่ต้องทำแม่
เฮ้ย
ง่ายๆเลย
ถามโยชิดีกว่า
อ่ะโยชิ
โยชิเนี่ยเด็กยังไม่เข้าโรงเรียนเลย
เชื่อพ่อไหมโยชิเชื่อพ่อไหมครับว่าตรงนี้เป็นฝักบัวรดน้ำได้เชื่อไหม ไม่เอาไม่เชื่อกวย
ไม่เชื่อไปถามพ่อดิพ่อเชื่อไหม
เออถามอีกทีก่อนเชื่อไหมว่าตรงนี้สามารถทำเป็นฝักบัวหรือบัวรดน้ำได้พ่อ
ไม่รู้กูเด็กเทพ
ไม่เคยอ๋อนี่เขาเด็กเยาวราชไอ้เรามันอยู่ของแสนแสบ นี่เพื่อนไอ้ขวัญเลยนะ
เออ
อีเลียมนั่นมีผัวใหม่ไปแล้วแย่จังเลย เริ่มตัดกันเลยว่ามา
เอาเหรอ
เออ นี่เราเราต้องตัดมันก่อนนี่นี่นี่เราใช้ขอบประมาณตรงนี้ซึ่งมันจะมีท่อหายใจเรียกว่าท่อหายใจของมันแล้วกัน
เหรอ
เออแล้วเดี๋ยวเราไปใส่น้ำมันจะออกเป็นฝักบัวเลยโอ้โหมัวแต่โม้นี่เราตัดเลยดีกว่า
เฮ้ยไหนดูดิ ลมบอกออกวะมีลมบอกมา
อ่ะอ่ะให้เป่าให้เป่า เดินก็ขมขมขม
ยา
เฮ้ย
เอาเป่าดิเป่า
เป่าไม่ใช่โดน เอาวะ
เฮ้ย
มีลมอันนี้
มันมีลมออกมันลมออกได้แสดงว่าน้ำต้องออกได้
เอาไปให้พ่อดู เออเอาไปให้พ่อดูก่อน
โอเค
เออเดี๋ยวปิดน้ำก่อนปิดน้ำพ่อก่อนดีกว่า
กูจะลดน้ำมึงจะไปปิดน้ำกูทำไมเย็บ เฮีย ก็กูให้กูลดน้ำก่อนสิ
ไม่ได้ไม่ได้เราจะต้องลุ้นไปด้วยกันเฮ้ยพอดีเลยว่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวให้พ่อถือ
ให้พ่อถือเฮ้ยเหมือนเลยว่ะเหมือนบัวรดน้ำเลย
นี่ไง รดน้ำอย่างงี้
จริงเปล่า
อีกหน่อยพ่อจะไม่ต้องใช้น้ำเปลืองอย่างเมื่อกี้นี่เปลืองนะบอกให้นะเมื่อกี้นี่เปลืองนะออกเต็มท่ออย่างงี้ดูนี่น้ำเดินท่วมบ้านหมดแล้วนะน่ะเดี๋ยวเปิดน้ำมาให้แล้วพ่อร้องว้าวเลยนะโอเคป่ะ
เออพ่อพ่อตะโกนเลยนะ
ตัวดูหน้าพ่อไว้เลยนะ
จับหน้าพ่อไปเลยพ่อต้องว้าวถ้ามันได้พ่อต้องว้าวอย่างนี้เลยนะ
เออ อ่ะสาม
สาม เริ่ม มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหโอ้โหเต็มลำวะ ลำวะ
ว้าว เป็นไง
อะไรไอ้เย็บ
เป็นไง
ไอ้เย็บอะไรเนี่ย
เป็นไง
เฮ้ย
ฝักบัว
เนี่ยนะเขาเรียกบัวรดน้ำแจ๋วอ่ะ
อ่าเป็นไง เท่ป่ะ
เอ้ยมันเป็นไปได้ไงวะ
บัวธรรมชาติเฮ้ยแม่งโคตรเท่เลยอ่ะ
ไม่รู้ เออ
เป็นไง
โยชิ
พ่อก็เป็นพ่อก็เป็นคนเด็ก
เอางี้
ท้องทุ่งท้องนาแต่พ่อไม่เคยเล่นอย่างเงี้ยนะ
เอาเอาความจริงเลยอ่ะพ่อพ่อเคยมีพ่อเคยรู้ไหม
เคยอ่ะ
จากตั้งแต่เด็กอ่ะ
ไม่เคยอ่ะเคยแต่เอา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 มาหายใจเล่น
ไม่ของมันอะไรอย่างเงี้ย เหรอ
ไอ้ก้านมะละกอเราปีนไม่ถึงเราก็ไปเอาบัว
อะไรงี้มะละกอก็ทำได้ปะ
ไม่ได้
ใบมะละกออ่ะ
ไม่ได้มันไม่น่าจะมีรู
เหรอ
มันไม่มีโพรงนะ
เหรอ
แต่ไอเนี่ยมีรู
เออแปลกไหมแปลกไหมทุกคนเป็นไงดูดิอายุชี้ถือลูก
เฮ้ยแจ๋วอ่ะ ว้าวอ่ะ
เออ
โอ้โหมันโคตรเท่โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออไว้ดี
นี่ครับน้องๆเอาไปลองเล่นกันได้เห็นไหม
เออเออเออ
ดูดิดูดิ
ไม่เปลืองน้ำด้วยอะ
นี่นี่เอาถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้อย่างสวยนะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อไอ้นั่นเลยอะไรอะไรสปรินเตอร์อะไรเออ
ดูดิ สปริงสปริงเกอร์ เนี่ยดูดิ
แล้วสวย
ตัดใบบัวมาเสียบ
คือแบบมหัศจรรย์มากเลยนะเนี่ย
แจ๋วอ่ะ
คือจริงๆอ่ะจริงๆก็ไม่ได้รู้หรอกใน
แจ๋วว่ะ
ดูในโซเชียล
คือใน TikTok TikTok อ่ะเขาทำกันเว้ย
เออคน
โอ้ย
คนที่คิดเนี่ยสุดยอดเลย
เขาน่าจะเป็นคนเก่าคนแก่
เออเราก็ไม่เคยรู้อ่ะ
มันเหมือนของเล่นคนสมัยก่อนก็เป็นได้
เออ
นะพ่อนะ
ได้
โคตรเท่เลยอ่ะ
อ่ะแล้วแล้วสมัยก่อนเขาไม่มีน้ำก๊อกก็ใช้อะไรอ่ะ
เออเป่าน้ำใส่ป่ะ
เออว่ะ เออสมัยก่อนไม่มีก๊อกมันก็เลยไม่มี
มานั่งมาปากเป่าเหรอ
ไอ้นี่ไงเขาก็เลยมามันมันเลยมามียุคนี้ไง
ไหนเย็บเออไหน ไหนเย็บลองดิ
ไหน
อ่ะ อ่ะ เออ
เออลองปากเป่าเนี่ย
ฮะ
อืม
มันก็ได้แต่มันไม่พุ่งไง
โอ้ย
อืมเฮียไม่มีแรงเป่า
แสดงว่ามันเพิ่งมีเพราะแต่ก่อนไม่มีปั๊มไม่มีน้ำไม่มีน้ำแบบนี้
อื ม
เออ
อ่ะ
เออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อีพีนี้เป็นไง
เฮ้ยว้าวว้าวประทับใจ
ประทับใจว่าว้าวว่ะว้าวว่ะอุ้ยแตกแตก
ไอ้เย็บ
อุ้ยเอ้ยมันแตกว่ะตัว
ตบแม่งมันเปียก
ตัวมันแตกตรงนี้ว่ะเอ้า พ่อเล่นน้ำทำไมเนี่ย ยิ้มเปียกคนเดียวพอแล้วไม่เป็นไรคลิปของยิ้มโอ้โหไม่ต้องเปียกด้วยก็ได้
พ่ออยากเล่นด้วย
คุ้มค่ากับการที่ลงไปในอ่างในในโอ่งเพื่อที่จะรอเวลานี่จริงๆเข้าไปนั่งในโอ่งแล้วสมาธินะกูนี่เพี้ยนไปใหญ่ไอ้สัสด็อกเตอร์สลัมแล้วกูอะ
ดูดิเนี่ย
ลองคอมเมนต์กันมาดูแล้วกันนะครับทุกคนว่าใครใครรู้บ้างว่ามันเกิดในยุคไหนออกมาเออ
ยุคนี้แหละก็ TikTok เนี่ยเขา
ยุคนี้เหรอ
ใคร
ดังกัน
ใครที่เป็นคนทำฝักบัวคนแรกคอมเมน
เออ
เออ
ต์มาบอกเลย
เอออยากรู้
สุดยอด
อ่า
ต้องต้องขอบคุณเขานะว่าเฮ้ยทำให้เราว้าวเลยนะ
เราอยาก คอมเมนต์มาเลย ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆที่ทำให้เราได้เอามาทดลองแล้วก็เฮ้ยไปเจอเฮ้ยเธอใช้ได้จริงเว้ย
เออ รู้สึกรู้สึกแบบเซอร์ไพรส์อ่ะเออ
รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งว้าวอ่ะแม่งว้าวดูดิ อี พี นี้เราไว้เพียงเท่านี้แล้วกันกูจะป่วยอยู่แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับโบโยชิ
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe อืมไปแล้วละครับ อี พี นี้เราเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
bye bye สวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะ Cleo Fiber สามกล่องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น
ไป
บ๊ายบาย